สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับโรคเอดส์และโรคติดเชื้อฉวยโอกาส รวมทั้งวิธีการที่จะไปสื่อสารกับผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ทุกคน ให้มีความเข้าใจกับโรคทั้งสองโรคนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูคำถามแรกกัน โรคเอดส์คืออะไรครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้มาพบกลุ่มกัน ซึ่งเราหลายๆคนในที่นี้ก็อาจจะยังมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อคำถามเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์อยู่ ซึ่งในวันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ
โรคเอดส์คืออะไรคะหมอ
โรคเอดส์ก็คือโรคที่ร่างกายเราได้รับเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปนะคะ โดยมันจะมีโอกาสที่จะติดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสร่วมด้วยนะคะ ซึ่งช่องทางการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจะมีอยู่สามช่องทางใหญ่ๆนะคะ ช่องทางแรกเลยก็คือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยนะคะ ส่วนช่องทางที่สองนะคะก็คือการรับเลือดที่มีเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไป โดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดในกลุ่มของคนที่ใช้ยาเสพติดหรือใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะคะ ส่วนช่องทางที่สามช่องทางสุดท้ายนะคะก็คือการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกนะคะ ซึ่งก็หมายถึงมารดาที่ตั้งครรภ์และติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ บุตรที่คลอดออกมาก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยเช่นกันค่ะ
แล้วเชื้อ เอช ไอ วี มีอันตรายยังไงบ้างคะ
เชื้อ เอช ไอ วี เวลาเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาจะไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเรานะคะ พอไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสนะคะ ซึ่งในระบบของร่างกายปกติเราเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันตัวหนึ่งชื่อว่า ซี ดี สี่ นะคะ ที่จะทำหน้าที่ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ เป็นภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อโรค พอเรารับเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันตัวนี้ลดต่ำลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าลดต่ำลงเรื่อยมากๆเนี่ยเกิดการติดเชื้อฉวยโอกาสเข้าไป แล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี ก็จะทำให้เสียชีวิตหรือว่าเจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อฉวยโอกาสได้เช่นกันค่ะ
เอโรคฉวยโอกาสเนี่ยที่ทำให้เราป่วยเป็นนั่นเป็นนี่บ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โรคติดเชื้อฉวยโอกาส ถ้าเกิดว่าเราเกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสแล้วเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเราจะเจออยู่ไม่กี่โรคนะคะ โรคแรกก็คือวัณโรค วัณโรคนี่ก็เกิดได้ทั้งในปอด นอกปอด ผิวหนัง แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองนะคะ รวมถึงโรคเชื้อรา เชื้อราที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเชื้อราที่ช่องปาก ที่ช่องปากจะเป็นฝ้าขาว ที่ลิ้นเป็นฝ้าขาวนะคะ เชื้อราที่ผิวหนังก็อย่างเช่นงูสวัด นะคะ เชื้อราที่เยื่อหุ้มสมองนี่ก็จะเจอบ่อยๆเช่นกันค่ะ นอกจากที่กล่าวมาเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ก็ยังจะมีโรคที่เรามีโอกาสจะเกิดการเจ็บป่วยได้อีกนะคะ อย่างเช่น เชื้อไวรัสที่จอประสาทตา หมออยากให้พวกเราจำชื่อง่ายๆไว้นะคะ ที่เขามักจะเรียกว่า ซี เอ็ม วี นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมีเพื่อนๆเรามาพูดถึงศัพท์ที่เป็นศัพท์ทางการแพทย์เรื่องโรคติดเชื้อฉวยโอกาสเหล่านี้ ก็อยากให้จำตรงนี้ไว้นะคะ นอกจาก ซี เอ็ม วี แล้วเรายังมีโอกาสที่จะเกิด โรคติดเชื้อฉวยโอกาสอีกโรคหนึ่งก็คือปอดอักเสบ ซึ่งเรียกว่า พี ซี พี สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ก็คือการดูแลสุขภาพตนเองให้ดี โดยพยายามทำให้เจ้าภูมิคุ้มกันร่างกายหรือ ซี ดี สี่ เนี่ยลดลงช้าที่สุด ยิ่งลดลงช้าเท่าไหร่ก็จะยิ่งลดโอกาสของการเกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสเท่านั้นนะคะ
เอาละครับ รู้จักกับโรคเอดส์แล้ว และยังได้รู้จักกับโรคติดเชื้อฉวยโอกาสด้วย ผู้มีเชื้อทุกคนต้องดูแลตนเองดีๆนะครับ ให้ ซี ดี โฟร์ ลดลงช้าที่สุด จะสามารถลดโอกาสติดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสได้ด้วยนะครับ
อย่างนั้นผู้ติดเชื้อแต่ละคนเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคฉวยโอกาสได้หลายๆโรคเลยใช่ไหมคะ
โดยทั่วไปนะคะ เราก็จะดูที่ระดับภูมิคุ้มกันร่างกาย หรือว่าที่เราเรียกว่า ซี ดี สี่ ที่หมอพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ คนทั่วไปปกติเนี่ยจะมีระดับภูมิคุ้มกันร่างกายอยู่ที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เซลล์นะคะ ถ้าผู้มีเชื้อมีระดับภูมิคุ้มกันร่างกายหรือ ซี ดี สี่ ลดต่ำลงกว่า สามร้อยห้าสิบ ส่วนใหญ่ร่างกายเราก็จะเจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อฉวยโอกาสที่ไม่รุนแรงมากนักนะคะ อย่างเช่น เชื้อราในช่องปาก ไข้เรื้อรัง งูสวัดหรือท้องเสียเรื้อรังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ย เกิดการติดเชื้อฉวยโอกาสที่รุนแรง นั่นหมายความว่าระดับภูมิคุ้มกันร่างกายหรือ ซี ดี สี่ เนี่ยต่ำลงกว่า สองร้อย โรคที่มักจะเจอบ่อยๆก็เช่น เชื้อราที่เยื่อหุ้มสมอง วัณโรคทั้งในปอดนอกปอด รวมถึงปอดอักเสบ พี ซี พี ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้มีเชื้อทุกคน ก็คือการที่เราจะต้องตรวจระดับภูมิคุ้มกันร่างกาย หรือว่าตรวจ ซี ดี สี่ เนี่ยทุก หก เดือนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกัน และก็เฝ้าระวังเรื่องของการดูแลรักษาโรคติดเชื้อฉวยโอกาสด้วยนะคะ
แล้วผู้มีเชื้อกับผู้ป่วยเอดส์มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะหมอ
แตกต่างค่ะ โดยมากเราก็จะแบ่งง่ายๆนะคะ ก็คือผู้มีเชื้อเนี่ย โดยส่วนใหญ่เราก็จะดูที่ระดับภูมิคุ้มกันร่างกาย หรือดูที่ระดับ ซี ดี สี่ โดยส่วนใหญ่ก็จะมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ร่างกายเองก็ยังไม่มีการเจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อฉวยโอกาสนะคะ ส่วนผู้ป่วยเอดส์เนี่ยก็คือคนที่ระดับภูมิคุ้มกันร่างกายที่เราตรวจมาแล้วเนี่ยหรือ ซี ดี สี่ เนี่ยจะต่ำกว่า สองร้อย นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะเกิดเรื่องของโรคติดเชื้อฉวยโอกาสร่วมด้วยนะคะ ซึ่งโรคติดเชื้อฉวยโอกาสอย่างที่เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ นอกจากมาตรการตรวจภูมิคุ้มกันอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยทุกหกเดือน เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังโรคติดเชื้อฉวยโอกาสแล้ว ผู้มีเชื้อทุกคนสามารถหลีกเลี่ยงหรือป้องกันไม่ให้เกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสได้ เรามาดูกันครับ
คุณหมอคะ ผู้มีเชื้อจะป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นโรคติดเชื้อฉวยโอกาสยังไงบ้างคะ
ค่ะโดยทั่วไปเราก็จะแบ่งตามระบบง่ายๆนะคะ ตามระบบก็อย่างเช่นการติดเชื้อที่เกิดจากระบบทางเดินหายใจ อย่างเช่นวัณโรคปอด วัณโรค หรือปอดอักเสบ พี ซี พี ถ้าหากว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปในที่พลุกพล่าน หรือว่าเป็นที่ชุมชนที่มีคนแออัดเนี่ยอาจจะต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันการรับเชื้อในระบบทางเดินหายใจค่ะ ควรที่จะมีการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ อย่างเรื่องของการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่สะอาดนะคะ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ร่างกายสามารถย่อยได้ง่ายๆ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆนะคะ และที่สำคัญถ้าเราต้องรับประทานอาหารร่วมกันหลายๆคนเนี่ยควรจะมีการใช้ช้อนกลางเพื่อที่จะลดภาวะเสี่ยงของการรับเชื้อเข้าไปในระบบทางเดินอาหารนะคะ เราควรที่จะมีการดื่มน้ำที่สะอาด แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทุกครั้งที่เราออกจากห้องน้ำเราจะต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยสบู่ หรือก่อนที่เราจะรับประทานอาหารก็ต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ รวมถึงการดูแลสุขภาพช่องปาก จะสังเกตใช่ไหมคะว่าเราจะมีโอกาสเกิดเชื้อราที่ในช่องปากได้ง่าย จะต้องมีการดูแลสุขภาพช่องปาก โดยเฉพาะการแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งทุกวันนะคะ เราควรที่จะมีการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เนี่ยจะต้องไม่อับชื้น แล้วก็ควรที่จะมีการสวมใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดแล้วก็มิดชิดนะคะ รวมถึงบ้านไหนที่มีการเลี้ยงสุนัข เป็ดไก่หรือแมว อาจจะต้องมีการแยกส่วนออกไปเลี้ยงนอกตัวบ้าน เพื่อที่จะป้องกันการรับเชื้อ และที่สำคัญนะคะ เราไม่ควรที่จะไปโรงพยาบาล หรือว่าไม่ไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นโรคติดเชื้อ เพราะว่าร่างกายเราภูมิคุ้มกันค่อนข้างจะต่ำ ก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อพวกนี้ได้ง่ายนะคะ
อืมไม่ยากนะครับ ตอนนี้พอจะทราบความหมายของโรคติดเชื้อฉวยโอกาส รวมถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ และการป้องกันตัวเองจากโรคเหล่านี้แล้วนะครับ เราคงต้องย้ำเตือนไปยังผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี กันอีกครั้งนะครับว่า ผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ยังไม่มีอาการไม่ใช่ผู้ป่วยเอดส์และตราบใดที่ยังมีระดับภูมิคุ้มกันที่ดี ก็ยังไม่ป่วยเป็นโรคเอดส์นะครับ ดังนั้นผู้มีเชื้อ เอช ไอ วี จึงต้องได้รับการตรวจระดับภูมิคุ้มกัน หรือจำนวน ซี ดี โฟร์ อย่างสม่ำเสมอทุก หก เดือน และพยายามดูแลสุขภาพของตนเองอย่างเหมาะสมนะครับ